เรื่องค่ะเหตุการณ์เวลาจะไปขึ้นเครื่อง final call เรียกตามชื่อเราเนี่ยจะตกเครื่องแล้วเป็นวิธีที่ใจเราเป็นวินาทีที่ใจเราเต้นระทึกมากที่สุดค่ะ
เคยเป็นนะเหตุการณ์เนี้ย
ค่ะ
วิ่งกันขาลากเลยพูดคำนี้
ไปดูกันว่าชายคนนี้เขาทำยังไงค่ะคุณผู้ชม ปกติเราก็วิ่งกันก่อนเข้าเกตใช่ไหมคะอันนี้ extreme
นี่เครื่องบินหรือรถเมล์
นั่นน่ะสิ
นี่กระโดดลงมาจากงวง
โอ้ใช่คือเขาขนาดนี้กันเลยนะคะเหตุการณ์นี้เนี่ย
อ๋อ แล้วเจ้าหน้าที่ปล่อยให้กระโดดลงมาจากตรงนี้ได้ยังไงอ่ะ
เห็นไหมคะ ใช่คือเขาเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากหลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปแต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมก่อนไม่ใช่เหตุการณ์ในประเทศไทยนะคะเกิดขึ้นที่สนามบินมาดริดค่ะผู้โดยสารรายนี้เขาเป็นผู้โดยสารของสายการบินไรอันแอร์นะคะเขาพยายามที่จะกระโดดลงจากสะพานเทียบเครื่องบินความสูงประมาณ2เมตรแล้วก็วิ่งไล่ตามเครื่องบินที่เพิ่งถูกรถดันออกไปเพื่อเตรียมทะยานขึ้นฟ้าค่ะ เหตุการณ์ครั้งนี้นี่แหละก็สงสัยแบบพี่มิวเอ๊ะทำไมมาตรการรักษาความปลอดภัยของสนามบินแห่งนี้ปล่อยให้ชายรายนี้วิ่งมาแบบนี้ได้แล้วชาวเน็ตก็มองว่าพฤติกรรมของผู้โดยสารรายนี้เป็นการบุกรุกที่ค่อนข้างอันตรายถ้าเป็นผู้ไม่หวังดีเนี่ยอาจเกิดเหตุอันตรายที่คาดไม่ถึงได้นะคะแต่ก็ไม่มีรายงานออกมาค่ะว่าสุดท้ายแล้วผู้โดยสารหนุ่มคนนี้ถูกจับกุมดำเนินคดีหรือว่าได้ขึ้นเครื่องสมใจนะคะ ทั้งนี้ตามปกติแล้วสายการบินทั่วไปมีสิทธิ์ปฏิเสธผู้โดยสารที่ไม่มาแสดงตัวบริเวณประตูทางออกขึ้นเครื่องบินตามเวลาที่กำหนดค่ะแม้ว่าผู้โดยสารคนดังกล่าวจะผ่านขั้นตอนการตรวจบัตรโดยสารมาแล้วก็ตาม โดยเวลาที่ประตูจะปิดก่อนเครื่องออกของแต่ละสายการบินเนี่ยจะแตกต่างกันไปนะคะแต่โดยทั่วไปแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 20 นาทีค่ะ
โอ้ยแบบนี้ก็เกินไปมันอันตราย
ใช่นะคะ
นะคะ
ซักซ้อมกันหน่อยแล้วกันเพราะว่าเชื่อว่าช่วงวันหยุดนี่ก็ใกล้วันแม่แล้วนะคะหลายคนอาจจะ plan ที่จะพาคุณแม่ไปเที่ยวต่างๆก็เผื่อเวลา
ไม่ต้องพาแม่ไปออกกำลังกายแบบนี้นะ
เวลาเดินทาง
ไม่ต้องพาแม่วิ่งแบบนี้นะไม่เอา
คุณเป็นนักวิ่งคุณวิ่งได้
คุณคะ
วิ่งที่อื่น
วิ่งตามเครื่องบินมันผิดปกติมนุษย์ไปไหมคะไม่มีใครเขาทำกันนะคะ
เออ
แต่คนนี้ทำเนาะแต่คนนี้ทำ
คนนี้ทำไงดิฉันก็เคยวิ่งหายใจแทบไม่ทันเหมือนกัน
ใช่
ใช่ของดิฉันที่เมืองนอกด้วยคือมีปัญหาเรื่องของกระเป๋าที่จะส่งชิปตามมาทีหลัง
ค่ะ อ่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วทางแอร์เขาก็แบบลงมาตามถึงที่
อ่า
แล้วพาวิ่งแอร์พาวิ่งคุณ
ใช่วิ่งดิฉันก็วิ่งไม่ไหวเหมือนกัน
วิ่งแล้วอยู่สุดทางอ่ะ คือพอขึ้นตรงรถที่จะส่งต่อไปที่งวงชันได้ยืนกันอย่างเงี้ย
เออ
จริง
แล้วก็คือคุยกันไม่รู้เรื่องเพราะว่าหายใจไม่ทัน
ใช
จากเหตุการณ์ที่ดิฉันไปต่อเครื่องเหมือนกันนะแล้วต้องวิ่งอ่ะทำให้พอกลับมาเมืองไทยปุ๊บนึกในใจว่าดิฉันต้องออกกำลังกาย
่ อืม
เพราะไม่รู้ว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรเกิดขึ้นดิฉันอาจจะต้องวิ่งโดยไม่รู้ตัว
โอ้ ค่ะ